หมู่เข้ามานี่ได้นะ พุ บ่สินเพิ่นว่าเห็นบ่อนมันนอนอยู่แต่เน้อพุพุ นี่ห้อยมันนี่ นะ
ดีนะเราก็เอานี่
สมุนไพรใช่บ่
เด้
อันนี้บ่
เอออันนี้แหละที่เด็ดเลย
เซอ มาเซอร์พอน้ำโน่บ่
อืมบ่ใช่หลาย
ตอนนี้เฮาเฮามาหาเสื้อกลับนะ หนูกินมันกระบอกเนาะ เฮาสิได้เซอร์ฮอนนี่แหละมัน นี่ ฮอน ทางเตอมันก็เก่งเด้อ ฮะ ฮะ เฮาสิเซอร์ปลาไปฮอนนี่นะเด็กมันกินมันกระบอก ใหม่ๆอยู่ อันนี้เฮาเซอร์กลับแล้วเฮาสิได้หา ยิงเลาะมือนะบัดนี้ เฮามากับบ่ทอนเด้บ่สินเด้ แยกกันไปนะ ไปพบกันอยู่บ่อนเอาวิ่งพุ่นละ เฮานัดกันว่าประมาณ สี่ห้า โมงนะ ตอนนี้ประมาณสามโมง เฮาสิเอิ้นหาข่าวรอบมึงนะ แล้วนะบ่ อ่ะทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดถ้ำแล้วนะ เฮามาเพิ่งฝนอยู่นี่แหละพามันกระบอกกินท่านะ
ว่าตีไม่นี่ตีมันนั่นเขาเท่นะ
อันนี้ก็ คือถ้ำที่เฮาสิตีวิ่งนะอยู่ตะเนอร์พวก จักหน่อยเฮาสิเยิงโคมมาไปเบิ่งนะ นี่ถ้ำนี่มันยาวไปพวก โอ้ เหม็นขี้บิงเลยเนาะอ้าตะ เจ็บเจ็บโห
ได้ไม่ใช่ตีมันเลยทำมันกว้างเลย ลองสองสามตัว
ทำไปนี้นะมักมีงูใหญ่เด้
เออถือว่าได้บิ๊ก
ทำไปนี้งูเหลิม กับหอนมันมักมี ขี้กระต่ายก็มีบ่เฮ้ยนะ
ได้
นี่แหละแถวนี้
ขี้มันนะ
อยู่ในนี้นะกูได้ที่เป็นเยอะโคตรเลย
แล้วเมื่อกี้มาจอกเฮ้ย
ขี้กระต่ายนะ ทำ
โฟดเขาตีก่อนหน่อยโน้นตัดโฟดก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน เบิ่งโคมบ่ได้ โคมจะโคตัวไม้
สาม
เอาโคมเพื่อตัวนี้เนี่ยใต้ปลาเอาโมเมน อ๋อ
โอ้โหเฮาอีกแล้วโม
โคมกูได้เนี่ย ไอ้มันเบิดเลยพี่ชัก หอนมาละ
โอ้จำนะเฮ้ย
เอา
ตอนนี้บ่ม่อนก็ได้มาแล้วนะ บ่ม่อนเพิ่นไปหาลัดผู้เดียวเพิ่น ว้าว ได้เพอ บ่ม่อนเพิ่นจักเพิ่นได้เพิ่นเฮาได้ยินเสียงปืนเพิ่นบาดหนึ่งตอนเฮาเซอร์กันแล้ว เฮาสิขึ้นไปเบิ่งนำกัน
เฮ้ยเนี่ย
หึ นี่ก็คือหลังถ้ำนะ พี่โกนมันฮอดพี่ ของเฮามาเยิงโคมเมื่อกี้นี้เจ้าน้อยเฮาสิเฮาไปแล้วก็ถ่ายเบิ่งอยู่เนื้อโกนเลยเด้ความยาวมัน แต่พูดมาฮอดพี่ เนื้อถ้ำนะ อย่างน้อยสิลงเบิ่งนะ ถ้าบ่ม่อนมาฮอดก่อน ตอนนี้เบาสินเพิ่นไปเอาโฟดมาตีบิ้งนะ เอาโฟดตีเอานะให้มันตกแล้วก็เก็บเอา
เฮ้ย
เออไปทำง่ายทำกว้างเลย
อันนี้บ่เอามาตีนะ
เยิ่ม
โอ้เป็นน้ำคักแท้
เราไปดู
ไม่ค่อย
ดูแลเอง
เอาเอาแล้วเฮ้ย เอาแล้วผู้หนึงขอโทษ
เอาไม้นี่ป้ายแล้วนะ
เอาลงไปเบิ่งอยู่ดูเลย
ปะทอนเพิ่นมาแล้ว ได้เผย
บ่ได้เลยเลย
เอาเสียงปืนว่าหนึ่งเสียงปืนเพิ่นซะ
ยิงเลย
น้ำได้
ยิงเลยเล่นมีถึง โอ้จังไม่มีเลย
เนี่ย
เห็นแต่นกเลิกไม่ยิง
บาทอนเพิ่นเฮา ไปเฮาสิเฮาไปเบิ่งทางเนิกทางเนิกกันเลย
โอ้ฮาได้น้อย
เฮาเอาโคมก่อนนะ
มาสามนึงนะ
ไม่สิจับย้อนโหลงที่ดินเด้นี่มาจับเทนี่ มาจับเทนี่แล้วย้อนโหลงขี้ดิน ขี้ฮอดโหพระเจ้าได้บิงเด้
มันโง่เลยวิ่งเนี่ย
อันนี้ก็คือขี้มันนะ เอามาเสื้อเข้านี่ดีเด้
นี่คือขี้วิ่งตลอดที่มัน
เด้ เป็นมิตรเป็นมิตรเสื้อเข้านี่โอ้ยงามแต่เฮาบ่ได้เอามันมันน้อยพอดีกระเทินนะ แต่เก้านี่ ชาวบ้านเฮามาเอาพีแรกข้าวบ่มีฟุยเมื่อเอาเอาเมื่อเสื้อหน้านะ มาหาบเอาแล้วแก่สเกตเมื่อก็มีนะบางคน
บางคนก็เอามาลง
เห็นบ่
มีบิงนะทุกคน มี มันมีมีบิง
เห็นไหมเฮ้ย
หมู่เข้ามานี่ได้นะ พุ บ่สินเพิ่นว่าเห็นบ่อนมันนอนอยู่แต่เน้อพุพุ นี่ห้อยมันนี่ นะ สิเลยบ่อนมันนอนอีบ่อนหนึ่งนะ แม่นบ่ บ่มันนอนนะ
เออนะ
นอนทันก็มี
น่าบินจะเดี่ยวจับนอนป๊อกป๊อกเนื้อนอนแกถึงมาเลยนะ
นี่ห้อยหมู่เลยได้
ทีแล้วก็ไฟน้อย
ถุงนะ
ผมตัวละ
ด้านหลังเขานะ
ตอนนี้ทีมงานเขาออกมาแล้วเฮาแล้ว มาลีฝนนี่นะ เพิ่นก็ออกมาลีฝนนี่คือกันนั่นแหละ แต่เฮาออกมาก่อนนะ ถ้ำนี้บ่ได้สักโตสักทุกคน มันกว้างเป็นหูน้อยเข้าไปแล้วเฮาเข้าไปบ่ได้นะมัน หูน้อยเข้าไปมันอยู่แต่หูน้อยเพราะ เฮากระโตเฮาบ่ลมแล้วเฮาสิได้ถอยออกมาแหละ ไปเอาถ้ำใหม่นะถ้ำอยู่เทิงนี่บัดนี้ ถ้ำนั้นล่ะถ้ำน้อยนะเฮาสามารถเฮาได้สองคนถ้ำนะ
เอาตกอะไรคนนะเฮ้ย
เฮามาลีฝนอยู่นี่
มีกูได้ ฟังเขาปอกนี่ กูไม่ฟัง
อ่ะทุกคน ตอนนี้เฮากำลังไปถ้ำที่สองนะ ไกลจากอันถ้ำเตอที่เฮาเฮาเบิกแล้วบ่มีบิงกี้ประมาณ ลักหนึ่งนะ แต่บ่อนเฮาสิเอาบิงนี่กับบ่อนเฮาพักเลย ประมาณห้าหกลักนะ ปีนี้พูดเนาะก็จะเมยนะ ไปทำ ไปอืบท่ามันมืดละ เอาเลยนะบัดนี้ ทำกินนี้บ่ได้สักโตมันกว้างโพด เฮาสิไปทำตัวห้อมบัดนี้ ฮอดแล้วนะ เอ๊ะโดดกงไม้นะ ฝนตกเขาก็ย่าน้ำยังไหลอยู่ <sighs> เมย ซ้ำพูนะด่านนี่ นี่ คอยลงไปพู บ้านเท่านะอันนั้นแหละทะเลป่าไม้นะ ว้าววิวโคตรงามเลยสำคัญ ฮะ เข้าไปทำก่อนไป ตอนนี้บิงกำลังอ้อได้ซ้ำนี้ เด้บ่กงไม้เลย เสียงน้ำตนจากๆทำติดโหยนะ ลมหนาวแล้วอยู่ดานดิ อ่ะไปทำเฮาสิถ่ายให้เบิ่งนะเพราะว่าเฮาการไปกลางมุงเชื่อป้ามันเด้ มานะ โอ้ออกมาเลยไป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  ออกแล้วออกแล้ว
อ๋อแล้วบ่
ออกมาแล้วเดี๋ยวทุกคนออกมาเลย บินอยู่แต่นอกพวก เอาเป็นสายโอ้เฮ้ย
มันไม่ยังเสียวอีกยังเสียวอีกบ่ยัน โอ้บินออกฝาได้ทุกคน
นะนะ
มากคำพวกนะ
นี่นี่หูมัน อ้าเฮามาจะออกลายเลย เด้
เห็นเนอะยังเลยอยู่บ่ไฟ
ยังอยู่นี่
เออโอ้ดี
นี่ไปไปไป
เอามุ้งมา
ตีกำลังเข้านะคะ บอลแนทแล้วก็ตีกันนะเฮ้ยมันมาตามนะ
เฮาสิลัดตีนี่นะ
เออ เออมันตีเข้านะ
บ่ทันฉันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอมันเยอะไว้ตัวนี้มอมันเยอะฉันโผล่อยู่แล้วมอ
เดี๋ยว
ดีนะหักเอาเนาะ
รถน้ำ
โตแล้วนะมันนี่บ่ทอนเด้
นะปลานี้เป็นหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งบ่ เด้ได้สี่โตแล้วอยู่นำบ่มอนสองโต
สาม
สามโตแล้ว
สามตัวมั้ง
ห้าโตแล้วทุกคน
หาฟดกันไหม
ก็จะพอกินแล้วเด้เด้
มาไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไปนะไปนะ หาฟดกันไหม โอ้ยปกติแล้ว
เฮากลางมุงตอนมันออกมานะ โอ้โหมาแล้วทุกคน เอาสิมาดักในนี้นะ บ่มอนได้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ เอาเนี่ย อ๋อพี่เคยดู ข้างนอกที่จะขึ้นเรื่องเขาเจอกัน
เดี๋ยวเฮ้ย
เอาเลย ดูดิ โอ้
ฮะ
เดี๋ยวเอามาเลย
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เลย
เดี๋ยว
โอ้
ไปเชื่อละ
เอาไหนได้ไหมเอาเลยได้เลยมอน ไปแล้วเห็นบ่
โอ้ มีตอนมือ
ไปเชื่อตัวตีกันนี่นะ
ไปแล้วไปแล้วไป
ตกไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อ๋อเข้าเข้าแล้ว
แม่แต่ละโหเลย กลับแล้ว
เฮามาเอาบิงกะบ่ได้หลายไปเลยนะ เพราะว่าเฮามาฮอดกับมันอ้อหมดแล้ว เฮาไหลตีเอาทอเตอร์มันอ้อหมดทัดหมู่นะ ฝนก็เริ่มไหม้แล้วบัดนี้เฮาสิได้เลาะลงที่พักเฮา หาอยู่เฮ็ดกินนะ มาตู้ก็สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะบัดนี้ เด้อดังไฟอยู่ตารางพู้น เมื่อคืนนี้ฝนห้ามกระท่ำไหม้แล้วบัดนี้ บ่ย้านดอก
น้ำอยู่บนหนาวก็ต้อง
ทุกทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ต้มเขตแล้วนะ เพราะว่าเราเฮ็ดเมนูเขตละ หันเมนูมิบิงละเฮ้อเขาเฮ็ดนะเราบ่เคยเฮ็ดเขาว่าสิต้มบิง บิงเราเคยกินเราปิ้งนะเราจ้ามแต่ต้มเนี่ยสวานนะเราบ่เคยเฮ็ดเราสิเฮ็ดเขาเฮ็ดแหละ เราต้มเขตแล้ว ฟ้าเขาเฮ็ดปิ้งนะบัดนี้เฮ็ดกินปิ้ง
เห็ดบิน
ต้มเขตเธอสมุนไพรป่า อันนี้คือส้มงอกแงบนะเฮาเชิญนี่กะโหสิไข่ได้ โหข่าอ่อนได้นะ เขตเฮาการลงมาแต่ ทางพอแล้ว ไฟเขาก็ดังยากด้วยนะ เพราะว่าฝนตก
เฮ้ย มอด
ฮะ
เฮาดังไฟนี่ก็ดังอยู่เตอที่พักเขา
บอกแก้วแล้วกูมายิ้ม
หมดแล้ว
เลยได้
หมูรับบอกมาแก้วอีนะ
เพราะว่าพยายามเขาเอามาพื้นเดียวเด้
นั่นแหละ
ต้มเขตก็กำลังจะสุกนะ มันกำลังล้างบิงต้ม เฮาบ่เคยเฮ็ดนะต้มบิงนะ แล้วมาม่อนเฮ็ด ต้มทั้งหนเลยเฮ้ย
คุณเอาตั้งมา
เออต้มทั้งหน
โธ่
น้ำเย็นเถอะ
เลยได้นี่
น้ำเย็นก็ต้องเถอะ
อย่าเอาหนออกคือปิ้งนี่ได้
บ่บ่ออกก็ได้
นะสิได้กินสูตรใหม่กับบ้านนี้ละ
เอาเลยได้เหรอ อ่า
สมุนไพรบ่
เด้
อันนี้บ่
เอออันนี้แหละที่เด็ดเลย
เซอ มาเซอร์พอน้ำโน่บ่
อืมบ่ใส่หลายเด้ใส่หลายเมา
เซอร์ดมมึงเด้ เออ เอาเอา พอได้สูตรน้ำแล้วมื้อแรงเนี่ย นะ ถ้าสมุนไพรคายโตแล้วเฮาสิ ได้กินข้าวนะบัดนี้เพราะว่าบิงกับมันสุกแล้ว ถ้าต้มบิงสุกแล้วก็สิได้กินข้าวแรกเลยบัดนี้ ต้มทั้งหนเออเคยกินบ้านนี้เลย เออ
เจ้านับไม่ถ้วนแล้วเจ้า
จังหนาวมือก็จนเส้น แข้งฝนหมดมือสวานะ
วิ่งมันนี้นะ
มามาเลย กินข้าวนำกัน
เอ๊ะ
อันนี้ต้มปิ้งเสื้อสมุนไพรต้มทั้งหนเลย อันนี้ต้มเขต แล้วก็มีแจ่วบองน้อยนึง
ดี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 
มากินข้าวนำกันมาเลย กับทีมงานสี่คน เห็นแล้วเฮ้ย
พักกันนะ ต้มเค็ด
เฮ็ดหมามอนเป็นเฮ็ดบิงงี้
อืมคักได้คักได้วิ่งคาหุ่นนี่
นับลงเชือกจับเหรอ
คน สำหรับ คลิปนี้ก็สิได้ฝากไปส่ำนี้นะหลังจากกินข้าวแล้วก็เฮาสิได้พักผ่อนเอาเหือเอาแห้งไปยามกระแลบมื้อเช้าล่ะ พากันมื้อมื้ออื่น ออกมาชุดนี้ละหาอยู่หากินยะบ่พอได้เฮาสิมื้อก่อน ช่วงนี้พายุมานะ อ่ะขอฝากไว้ส่ำนี้แหละ